ปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหัง ทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสะกาลุญญังกตวาปปะชังเททเมพันเต อหังพันเตปปะชังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเตปปะชังยาจามิตติยัมปิอหังพันเตปปะชังยาจามิ สัพพทุกขะนิสรณนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ อิมังกาสาวังคเหตวาปปะเชธมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะ สัพพทุกขะนิสรณนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ อิมังกาสาวังคเหตวาปปะเชธมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะ สัพพทุกขะนิสรณนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ อิมังกาสาวังคเหตวาปปะเชธมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะ สัพพทุกขะนิสรณนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ เอตังกาสาวังทัตตวาปปะเชธมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะ สัพพทุกขะนิสรณนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ เอตังกาสาวังทัตตวาปปะเชธมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะ สัพพทุกขะนิสรณนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ เอตังกาสาวังทัตตวาปปะเชธมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะ อุกาสะวันทามิพันเต สัพพังอปราทังขมัตถเมพันเต มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหัง ทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสะกาลุญญังกัตวา ติสรเนนะสหสีลานิเทธเมพันเต อหังพันเตสรณสีลังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเตสรณสีลังยาจามิ ตติยัมปิอหังพันเตสรณสีลังยาจามิ แล้วต่อจากนี้ก็ท่องในนั้น
เป็นพระเขาบอก
นะโม ครับพระ
พระว่านำ
พระจะนำก่อนแล้วเราก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วต่อจากนี้พระจะพูดพูดภาษาบาลีแล้วเราก็ตอบอามะพันเต
เออ พูด ใช่
ต่อไปก็เป็น
ธนาธนาศีล
พุทธัง เป็นพุทธังสรณังคัจฉามิ
พระก็จะนำแล้วเราก็รู้
พระ ใช่ พระนำก่อนแล้วเราก็จะตาม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วต่อจากนี้ก็จะเป็นศีล
พระเขาก็จะบอกติสรณะภาวนานิธิตัง เราก็รับ
อามะพันเต
เออใช่
แล้วต่อจากนี้ก็จะเป็นศีล
ทีนี้เราก็ข้อหนึ่ง
ต้องพระจะนำก่อน
พ่อพ่อพูดนำให้
นำแค่หัวก็ได้
ปานาติปาตาเว
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินา
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อภัมมจริยา
อภัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนา
นัจจคีตวิตวิสุ
นัจจคีตวา
นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาลาคันทวิเลปนะทาละนามันนะนะวิภูสนัสสานา
มาลาคันทวิเลปะนะธารณะมันตนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ชาตลูปลชตะปฏิฆานา
ชาตะรูปติชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิแล้วก็ต่อไปเลยอิมานิ
อิมานิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ขาปทานิสมาธิยามิ ทีนี้จะยืน
แล้วก็จะเป็น
กราบหนึ่งหน
วันทามิพันเต
แล้วก็ยืนเอา
วันทามิพันเตสัพพังอปราทังขมัทเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิอุกาสะวันทามิพันเตสัพพังอปรา
ไม่ได้ไม่ต้องเอาเขาต่อมาเลยใช่ไหม
ใช่ต่อลงมาเลย
เมื่อกี้วันทานต้องพูดสามครั้งนะ
วัน วันทามินี่สามครั้ง
กราบสามหนแล้วพูดไปแล้วแล้วมาอุกาสะเลยครับ
ใช่อันนี้ก็มันวันทามิเสร็จกราบสามหนแล้วก็พูดอุกาสะต่อใช่
เออเออ เออใช่
อุกาสะวันทามิพันเตสัพพังอปราทังขมัทเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสะการุญญังกัตวา
นี่
นิสยัง พันเตอหังพันเตนิสยังยาจามิทุติยัมปิอหังพันเตนิสยังยาจามิตติยัมปิอหังพันเตนิสยังยาจามิ อุปชาโยเมพันเตโหหิอุปชาโยเมพันเตโหหิอุปชาโยเมพันเตโหหิแล้วตรงนี้ก็จะเป็น
อุปชาว่า
อุกะ
โอปาริยังอะไรเนี่ยนะ
อันนี้พระก็จะพูดแล้วหนูก็จะพูดแทรกไประหว่างที่เขาพูดจบว่า
เออเออ
อุกาสะ
สัมปะ
สัมปติฉามิแล้วท่อนสองสามก็จะเป็นสัมปติฉามิแล้วก็สามอันที่สามก็เป็นหนูก็จะตอบท้ายว่าสัมปติฉามิ
เออ เนี่ย
งานอันสุดท้ายก็จะเป็น
อัจฉะ
อัจฉตะเคธนิเถโลไมหังพาโลอหัมปิเถระสะพาโลอัจฉตะเคธนิเถโลไมหังพาโลอหัมปิเถระสะพาโลอัจฉตะเคธนิเถโลไมหังพาโลอหัมปิเถระสะพาโล แล้วอันต่อไปก็เป็นสังคำ
แล้วลงกราบหนึ่งหน
อืมกล่าวหนึ่งหน
ยืนขึ้นว่าต่อ
สังคำพันเต
วันทามิพันเต
อ๋อนี่เป็นวันทามิ ยังไม่ถึงอามะวันทามิพันเตสัพพังอปราทังกัมมัทเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ
นะ แล้วก็คุกเข่ากราบสามหน
กราบสามหนแล้วก็พระจะถาม
เออ
ถามสี่ครั้ง
เออ
แล้วก็อามะพันเตสี่รอบ
เออ
อืม
ว่าพันเตสี่รอบ
แล้วต่อไปก็จะเป็นนัตถิห้าอามะแปด และอันสองอันสุดท้ายก็จะเป็นอันแรกจะถามชื่อเราเราก็ตอบอหังพันเตตามด้วยชื่อแล้วก็นามะ
เออ เออ
อันรองท้ายก็จะเป็นถามชื่อพระอุปชา
เออ
อุปชาโยเมพันเต อะ
อายสมา
อายัสอายัสมามันพูดอายัสมาเลย
เอออายสมา
อายัสมา
วิสุทธ
วิสุทธสีโลนามะ
เออวิสุทธสีโลคือพระครู
พระครูหลวงลุง อืม แล้วต่อไปก็จะเป็น
แล้วก็นี้ ปันนะ
สังคำพันเต อุปสัมปทังยาจามิอุลลุมปตุมังพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ สุติยัมปิ พันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิอุลลุมปตุมังพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะตติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ
จบเป็นพระได้
แล้วก็ยังไม่จบเพราะว่าเขาจะทวนอีกรอบหนึ่งก็คือจะมีถามไอ้
เออ
นัตถิห้าอามะแปด
นัตติพันเตอะไรเนี่ย
ใช่นัตถินัตถิห้าอามะแปดอันเดิมเลยเหมือนย้ำเหมือนเดิมอันเดิมแล้วที่เหลือก็ฟังก็แล้ว
เออ เดี๋ยวน้ำ กรวดน้ำ
อืมแล้วก็มีกรวดน้ำจบพิธี
พนมมือจบบวชไปเข้าโบสถ์เข้าวัด
ใช่ เท่านั้น
สาธุ
สาธุ
แล้วพระพระพุทธจะสอน